อันนี้พวก อยู่หรือฆ่าไม่รู้ อันนี้ตัวนี้ใช่อ่ะเก็บอย่างเงี้ย เห็นไหม นี่ก็ใช่นะครับเก็บไปตรงนี้ ลุงที่เขาเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเนี่ยเขาบอกเขาเป็นของบ้านตรงนี้ทั้งหมด ตั้งอยู่ตรงนี้
จับใบอนุญาตยังสั่นอยู่
ฮะ เฮ้ยยายไปไม่ยายไปลูกจะมา
เราก็เสียกันธันวาหัวหน้าทีมธันวาเป็นคน เฮ้ยบอกขึ้นกลับเลยนะ
ไม่เราบอกให้ผู้การเขาแจ้งมาแล้วรองผู้การเขาแจ้งมาแล้วให้เขาเรียนผู้การหมูด้วย เราไปถึงมาบรรทัดไปเฝ้าทั้งคืนเลยนะผู้การ
เยี่ยมครับขอบคุณมากครับ
เช้า
ขอบคุณผู้การครับ
เขาขอว่าขอเดินตอนเช้าเฝ้าให้เป็นเพื่อนเขาทั้งคืน วงเดือนดูไอ้ตัวท่านวงเดือนใหญ่ ตัววงเดือนใหญ่เลย
เนี่ย
ใช้อยู่ ครับ เนี่ยในวงเดือนใหญ่เลยตัวเนี้ย ตัวสำคัญ
นี่นะ
เนี่ย เพิ่งใช้ประโยชน์ อุปกรณ์ไดชาร์จ เครื่องปั่นอยู่ครบเลยอ่ะ ครับ แท่นวางเลื่อยอีกอ่ะ คือประกอบกันเมื่อไหร่ โรงงานผลิตย่อมๆคือไม้ระดับ ครึ่งเมตรขึ้นไปอะเนาะ ถ้าเป็นเลื่อยโซ่อย่างที่ก่อนที่เราไปสั้นๆนั้นมันสำหรับตัดไม้สวนป่านั่นไม่ว่ากันเพราะว่ามันเป็นกฎหมายเปิดช่องไว้อยู่แต่นี่มันไม่ใช่อ่ะ อันนี้ต้องตัดระดับเนี่ยตะเคียนที่ว่า อย่างนั้นอ่ะที่เห็นอ่ะ อุปกรณ์ของ พี่เขาได้ครบครันจริงๆนะ เนี่ยทั้งเครื่องปั่นไฟ เครื่องวางเลื่อยวงเดือน เลื่อยโซ่ นะ ไอ้มอเตอร์ตรงนั้น ครบเลยพี่เอ้ย แล้วทำข้างทางโอ้โห ถึงว่าคนเขาถึงร้องเรียนเข้าไป แท่น ก็แท่นก็ไม้นั่นวางไง ไม้พวงวาง โอ้ย
เอาให้มือก่อน
ไอ้ทหารเรายกไปดิทหารเราโน้น มันหนักทั้งนี้
อันนี้มันแก๊สเหล็ก
เอาเดี๋ยวประกอบให้ผมดูหน่อยดิประกอบตัวนั้นยังไงไป
ฟังไปฟังไป
ประกอบให้ดูหน่อย
ฟังฟังฟัง
เอาไปข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยข้างหน้า
ฟังฟัง
ประกอบให้ดูหน่อย
ยังไงแล้ว
วางตัวนี้แหละนั่นแหละเรา
เออชัดๆ
วางนั้นแหละ
ไม่ขึ้นมาเลย
เอา
ของว่าเครื่อง
เครื่องไม่ขึ้นเลยเครื่องยนต์
ไหนดูดิเป็นยังไงเราเนี่ยประกอบตัวนี้หน่อยดิ
เอาไม่ เกยยกไป ช่วยยก เดี๋ยวเอาวงเดือนมาใส่
ลองดูดิเป็นยังไง
นี่ก่อน
โอ้โหหนักอึกเลย
เป๊ะ มันจะเข้าหล่องพอดีแหละ
นี่เราเข้าล่องลุกหนุ่ม
ระวังมือระวังมือ เขาทำมาตรฐานสากลเลย จะไม่เข้าร่องกับเสียมือหมด
ระวังไม่หนีบ
นี่ก็ได้เอา
ใครเข้าไปดิให้มาอัดให้มันลงบล็อกดิ
ยกเข้าห้อง
เอาลองเอามีดมาใส่ดิไอ้วงเดือนมาใส่ดิ
ลองเอา
ลงมา ปุกกัน
ด้านครับด้านว่า นี่หน้าอย่างครับนี่
โอ้ยหน้าอย่างนี้
เจ้าของโอ้โหหูดีเด้
แผ่นออกเอาใส่นี่ก็ได้เนาะวางหมดเลย
เดี๋ยวออก
คนเดียวสาว
ตี ป่าไม้
ป่าไม้ เจ้าของบ้านเนาะเจ้าของบ้านเขา บอกไปของเขา เลยโซ่อยู่ข้างบนโน่นเลยโซ่ยาวปืดเลยวันนี้ได้วันนี้วันนี้ ที่ไหน
ครับ เนี่ย
อะไร ไม้อะไร
ไม่สัก เดี๋ยวพี่ไปทีละชุด ไปทีละ
ตะเคียน
ขอดูลาย
เลยโซ่ โซ่ตัวยาวนี่คงไม่มีใบอนุญาตมั้ง ใครอนุญาตได้คนนั้นก็เตรียมตัว แล้วไปลื้อ โวยหวยไปลื้อบ่อนทางนู้นหรือเปล่าไป นะ ที่รีสอร์ทอ่ะ
ไม่รื้อครับนายครับ
นะนึกว่าไปรีบไปโน่นเพื่อจะไปรื้อของก่อน แล้วเนี่ยรถที่เขารับจำนำเนี่ยโพยหวยเนี่ย ถามจริงๆอะนะต่อหน้านายอำเภอเนี่ย เขาดูแลท่านเดือนเท่าไหร่อะถามตรงๆไม่ต้องให้เขาตอบเขาเป็นผู้ใต้บัญชา ผมวาง ทะเบียนอะไรครับดาบ
อ๋ออันนี้มันอันนี้ครับท่าน ไอ ไอ ของป่าไม้อะครับท่านที่เราขออนุญาตไปแต่ละครั้งนะครับ
โอ้ทำไมมันเยอะจังอ่ะ
ก็มางานนะครับท่าน
ติดต่อรองสมพงษ์ให้มาที่นี่เลย
ครับผมครับนายครับกำลังมาครับผมครับ
ก็รู้เขาไม่รู้มาที่นี่ยังไงก็โทรเรียกเขามาที่นี่ดิ
ครับแจ้ง
ที่บ้านที่ขายไม้ไม่มีใบตัดยอดอะไรทั้งสิ้นเลย
ไม่ครับ
บ้านที่ขายไม้บ้านแม่ ไม่มีใบว่าควบคุมไม้ว่าไม้อะไรเท่าไหร่
เขาไปดูรีสอร์ทมายัง
เข้าทางนู้นครับ
เบิร์ดวิวบอกให้ลูกน้องค้นแต่ละห้องแต่ละห้องทุกห้องเลย
บอกให้ไปที่สวนเลยครับ
ให้มีให้เอาไอ้คนเฝ้าเดินตามด้วยคนที่ถือกุญแจมาเนี่ย นะ เขาเอาปืนมาจำนำกี่กระบอก
ปืนจำนำเนี่ย สองครับท่าน
เอาไหนเอาปืนที่จำนำมาดู
ครับ มันเข้าไม่ได้ครับรอกุญแจครับท่านครับ
เหรอ
ครับ
ที่ผู้การมาถึงกับชั่วโมงนะยังไม่มีเจ้าหน้าที่มาทำคดีเลย นะต้องมานั่งรอเจ้าของท้องที่ อยู่ครึ่งชั่วโมงเลยมันก็ไม่ถูกกับเรื่องมั้ง
ถอดง่ายถอดเลย กำลังขึ้นไป
ที่เขาไม่แจ้งผู้กำกับก่อนนะนายอำเภอก่อนเพราะเขารู้ว่า อะไรเป็นอะไรอยู่ข้างในเนี่ยนะ แต่ ขยะใต้พรมเนี่ย เพราะคนที่เขาร้องเรียนไปเขาบอกเลยอย่าแจ้งตำรวจก่อนถ้าท่านแจ้งตำรวจก่อนท่านก็จะไม่เจออะไร ท่านจะเจอแต่ความสวยงาม ครับก็บอกแล้วถ้าใครแตะของร้อนอยู่เดิมก็ให้ถอยซะก่อนนะ ก็ให้โอกาสถอยกันละ เราไม่ถอยกันเอง เป็นเรื่องเก่าเราพยายามจะไม่เอามาคิดแล้วนะ แต่ถ้าบอกให้ถอยแล้วก็ยังไม่ถอยไม่ถอนตัวกันก็ ผมไม่รู้จะว่าไงนะผู้กำกับนะ นี่ยิ่งผู้กำกับยืดเวลาไปเงี้ยมันไม่ใช่ผลดีต่อผู้กำกับเลยนะ
ไม่มีเจตนาครับนายครับ
เฮ้ยมันมาจับในท้องที่เราแล้วเราก็ต้องเอาผู้กำกับนั้นนี่มาดิ ไม่ว่าผู้ไอ้เนี่ย
บ้านราชการ
นี่จะเป็นใครก็แล้วแต่ไปเลือกปฏิบัติสิเพราะว่า มันมาอะไร เจอสภาพแห่งความเป็นจริงอย่างนี้แล้วอ่ะ ก็ต้องเข้าใจก็ต้องทำใจ ดาบนะ ไม่ได้มีใครให้ร้ายอะไรหรอก ก็เราทำอย่างเงี้ยเราทำ วงการนี้เราก็ต้องรู้ว่าสักวันมันก็พลาด ถ้าเขาบอกให้ถอนแล้วเราไม่ถอนนะ เพราะไอ้รองสารวัตรคุณก็ต้องโทรไปบอกแจ้งกันหมดแล้ว นะแต่ทำไมถึงไม่มาทำหน้าที่ ในเมื่อมีคดีอ่ะเหมือนมีคดีอ่ะท่านนายอำเภอใช่ไหมแล้วที่ถ้าโอ้โหถ้ามันสุดกูตำบลสุดกูหมู่บ้านสุดกูผมไม่ว่าเลยนี่ตำบลรัชดาอย่างเงี้ยใช่ไหมตำบลเนี่ย
เมื่อกี้ ครับเมื่อกี้ผมไปที่โน่นครับที่รีสอร์ททำไมครับผม
ก็ไม่รู้สิก็ตอนนี้ผมมานั่งตั้งเป็นชั่วโมงแล้วอ่ะในพูดกันข้อเท็จจริงอ่ะลูกน้องคุณก็ยังไม่โผล่มาสักคนเลยอ่ะแม้แต่คุณมานี่คุณก็ยังไม่เอาเจ้าหน้าที่คุณมาเลย
มี20ก็ไปอยู่ที่โน่นครับผมให้อยู่ที่โน่นชุดหนึ่งครับผมครับ
รถเนี่ยทั้งหมดไปขนไป เดี๋ยวค่อยไปพูดโทษกันที่โน่นเอา นะ ไม่ให้ความร่วมมือ
ใส่ในนี้เลยใส่ในนี้มาเลยสองคัน มีรถขนไหมล่ะ
ป้าเอากุญแจรถที่เขาตึงอ่ะที่ดาบเขาบอกรถตึงไปหมด
เอากำลังทหารหน่อยช่วยยก มีรถไหมล่ะ
ไปเดี๋ยวจะผู้ว่าเขาไปที่โน่นเขาเด็กๆเขาจะได้ไม่นี่อึดอัดกันนะ หากุญแจรถเขาไป
อันนี้อยู่ห้องไหนหัวลูกซอง
สองกล้ากลัวดีระวังนะ
พูดไปบนกะ
ปืนสั้นนะ
กว่า
บ้านในปืนเยอะว่าไม่ยอมให้เปิดสักทีรอจนขู่แล้วลูกอยากเห็นลูกเหรอ โดนมาเห็นพ่อแม่โดนจับเหรอบอก นี่เขาตึงเนี่ยคันนี้มั้ง เหลือกุญแจมอเตอร์ไซค์ไม่รู้แต่รถคันนี้คือรถตึงเขาบอกแล้วเขาไม่ได้ รถที่เขาตึงไว้ทั้งหมดไอ้กระสุนอยู่ห้องไหน
38สมิธ2กระบอก ยังไม่ทราบ
ของเลขรหัสของฝรั่งไม่เกี่ยวกับเรา
มาทำไปต่อที่ศูนย์
ในด้าม อยู่ตรงด้าม
ตัวนี้มี
เครื่องหมายทะเบียน
ตัวนี้มี
ไปดูดิ
ไปนับเลยครับไปนับเลย
เขา ให้เขาทะเบียนอันนี้ไม่น่าใช่ทะเบียน ตัวนี้ ไม่ใช่ทะเบียนทะเบียนไม่ได้
อันนี้น่าจะเป็นหมายเลข
หมายเลขประจำปืน
ถ้าทะเบียนปกติ
16 ให้โอกาสแล้วบอก
เดี๋ยว คือผมไป
22
16ครับ16 16
เจริญ
ที่
ได้
M16 22นะครับ22ครับ ช่วยถึงไหนแล้ว
ครึ่งชั่วโมงไปเจอกันที่นั่น
ครับผม
ของการใส่รถตำรวจสิ
เอาขึ้นนี้ด้วย
ใส่รถตำรวจดีกว่า
ขึ้นนี้ด้วยครับอันนี้ก็ให้ไปด้วย
รถเนี่ยของกลาง
เอาไปด้วยครับ แล้วก็มอเตอร์ไซค์ขึ้นนี่เลย รวมเลย
ดู เอาตื้อกันนี้ไปด้วยนะ ของทั้งหมดด้วย ไปที่รีสอร์ทนะ ไม่รู้ นี่ก่อนมาอยู่นี่อยู่ไหนมาก่อน
ผมอยู่ตานชุมครับ
ตานชุม
มาช่วยราชการ
คนที่ไหนคนที่ไหนเนี่ยเรา
คนในเมืองน่าน
เหรอแล้วเคยไปอยู่อุ้มผางไหม เหรออมก๋อยเคยอยู่ไหม
ถอย ไฟฟ้าถึงอ่ะคิดดูอ่ะใหญ่ไม่ใหญ่
วันนี้ก็เป็นผลมาจากการที่คำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ มุ่งในเรื่องของการปราบบอน ยาเสพติดอาวุธสงครามไม้โดยเฉพาะคำสั่งเมื่อฉบับ64เพิ่งออกมาเมื่อ2วันนี้ บอกเรื่องของไม้แปรรูปไม้เถื่อนต้องปราบชัดเจน วันนี้ก็โดยการนำของท่านพลตรีวิจักร ผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย ได้ประสานกับหน่วยกรมทหารพรานที่ 32 ได้ประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้เกี่ยวข้อง รวมทั้งท่านนายอำเภอในพื้นที่คือท่านนายอำเภอปัว และนายอำเภอเชียงกลาง ได้ออกดำเนินการ เมื่อออกดำเนินการหลังจากออกดำเนินการแล้วท่านผู้การ ท่านพลตรีวิจักรก็ได้ประสานทางผมอุกฤษผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้การจังหวัดคือท่านพลพันเอกพิเศษสมพงศ์ ว่าขณะนี้เราดำเนินการ 4-5 เป้าหมาย แล้วได้ผลที่ปรากฏก็คือ ในส่วนที่ผมกำลังนั่งอยู่นี้นะครับเป็นรีสอร์ทที่ว่าพิมานมาศ ตั้งอยู่ที่อำเภอเชียงกลางนะครับ ตรงนี้สภาพที่ปรากฏ เราได้ทั้ง ที่เห็นข้างหน้าคือเลื่อยวงเดือน ไม้หวงห้ามข้างหลัง ทั้งไม้สักไม้ประดู่ไม้ต่างๆนอกจากเป็นแปรรูปไม้แล้วยังมีการ วัสดุที่เกี่ยวข้องกับการพนัน ซึ่งข้างหน้าผมก็จะมีโต๊ะที่ว่าเป็นโต๊ะเล่น เกี่ยวกับไฮโล ส่วนโต๊ะขวามือผมที่เป็นพรมสีเขียวนั้นเป็นไพ่ชนิดหนึ่งเพิ่งได้ความรู้เรียกว่าโต๊ะเล่นไพ่หมานะครับ อุปกรณ์ขวามือที่เห็นนั้นเป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับในเรื่องของการรับจำนำแล้วก็หวยเถื่อนซ้ายมือนั้นจะมีจอวิดีโอนะครับจอแล้วก็เครื่อง คอมพิวเตอร์เครื่องแฟกซ์แล้วก็ข้อมูลนะครับหลักฐานของคนแทงหวยเถื่อนต่างๆ นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนที่ปรากฏนี้ยังไม่พอ จากมีไม้มีบ่อนมีหวยเถื่อนแล้ว ยังมีการรับจำนำนะครับ สิ่งของที่มาใช้ในเรื่องของการเล่นการพนันแล้วเสีย หน้าผมที่มอไซค์เมื่อกี้นะครับ แม่ยายของเจ้าของบ้านบอกว่า ข้างหน้านี้จะรับจำนำคันละ 5,000 บาท ส่วนขวามือที่เป็นรถนะครับ เป็นยี่ห้อเกียร์นะครับสีดำนั้นรับจำนำที่ 100,000 บาทนะครับ แล้วก็ ซ้ายมือนะครับเป็นรถเก๋งสีดำคันนี้ จะรับจำนำ 50,000 บาท นะส่วนรถปิกอัพคันที่เห็นนั้น เป็นรับจำนำในราคา 200,000 บาท เพราะฉะนั้นวันนี้ผมอุกฤษ พึ่งโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ต้องขอขอบคุณท่านพลตรีวิจักร สิริบรรสพ ในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดน่าน ที่ได้การข่าวและได้ใช้อำนาจตามกฎหมายในช่วงนี้คือกฎอัยการศึกและคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติประสานมายังผมประสานผู้เกี่ยวข้อง จนเราสามารถดำเนินการ ตามคำสั่งและตามนโยบายได้ แต่ตรงนี้ต้องขอเรียนพี่น้องนะครับสื่อมวลชนว่า ในอดีตเราทำงานแต่เราไม่สามารถทำงานได้สะดวกคล่องตัว เพราะว่าเรามีข้อจำกัดในการกระทำใดๆต้องมีการขอหมายศาลมีกระบวนการมีการสืบข้อเท็จจริงก่อนที่ศาลจะออกหมายให้เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อจำกัดที่เราต้องยอมรับนะครับแต่เมื่อเรามีการใช้กฎอัยการศึกเมื่อวันที่ 20 พฤษภา และมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองโดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติเมื่อวันที่ 23 พฤษภา จึงทำให้ปัญหาต่างๆที่หมักหมมมานานไม่ว่าจะเป็นปัญหายาเสพติดปัญหาการบุกรุกทำลายป่ายึดที่ป่าปัญหาการพนันปัญหา ต่างๆที่ผิดกฎหมายเราสามารถทำได้คล่องตัวขึ้น อันนี้ก็ขอให้พี่น้องสื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์ต่อเนื่องว่าจังหวัดน่านของเรานั้น เรามีการดำเนินการมาต่อเนื่องในอดีตแต่ปัจจุบันเราได้รับความสะดวกจากข้อกฎหมาย จากการดำเนินงานโดยเฉพาะการมีกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดน่านเข้ามาช่วยจึงทำให้การดำเนินการต่างๆเป็นไปอย่างต่อเนื่องครับขอบคุณมาก ก็ในส่วนนี้ท่านผู้การวิจักรจะมีข้อมูลเพิ่มเติมเรียนครับ
ขออนุญาตนะครับ นอกจากที่อำเภอเชียงกลางแล้ว เราก็ยังจับไม้นะเป็นลักษณะโรงงานแปรรูปไม้ ซึ่งมีเลื่อยวงเดือนคล้ายนี้ แต่ว่ามี2ใบจักรเลื่อยโซ่แล้วก็ไม้หวงห้ามจำนวนมากที่อำเภอปัวที่บ้านล้องนะครับก็
บ้านหลอง
เชิญสื่อมวลชนไปดูข้อเท็จจริงนะครับ วันนี้เราเข้าทั้งหมด3เป้าหมาย นะครับ ก็ได้ของกลางก็ตามที่เห็นนะครับ จุดประสงค์แรกที่เข้ามาก็คือเรื่องไม้กับเรื่องอาวุธสงคราม นะครับ แล้วก็มาเจอเรื่องบ่อนการพนันซึ่งได้รับสายข่าวมาแต่ว่ายังไม่ชัดเจนแต่ก็ปรากฏหลักฐานที่นี่ นะครับก็ขอให้สื่อมวลชนช่วย การประชาสัมพันธ์ด้วยว่าตอนนี้เราเข้มงวดกวดขันและโดยเฉพาะอาวุธสงครามที่เราขอให้ส่งคืนแต่เจ้าของก็ยังเก็บลูกกระสุนปืนSK หรือ M16 ไว้อยู่นะครับซึ่งเป็นอาวุธสงครามที่เขาขอให้มาส่งคืน นะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์คนที่ยังมีของตกค้างอยู่ถ้าไม่อยากเป็นคดีขึ้นศาลทหารก็ให้เอามาส่งคืนได้แล้วนะครับ ก็คงจะทำการปราบปราม ตามคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติอีกต่อไปอย่างต่อเนื่องครับขอบคุณครับ
ครับ